สิบสาม พฤษภาถึง สอง ตุลาคม ชาวพฤษภมีโอกาสหาเงินหาทอง มีโอกาสมีโชค มีลาภ โอกาสที่ชาวพฤษภจะนั่งเฉยๆ ทำงานกินเงินเดือนไปเรื่อยๆ ทำธุรกิจเดิมๆ ปล่อยวาง ได้ก็ช่าง ไม่ได้ก็ช่าง Safety First ไม่ได้ครับ เพราะโอกาสมาฟ้าเปิด Golden Time เวลาทอง น้ำขึ้นต้องรีบตัก เงินที่หามาได้ โชคลาภที่มี ช่องทางการเงินที่มีเนี่ย เมื่อได้มาแล้ว ต้องเก็บให้อยู่นะ ได้มาแล้ว มันอาจจะละลายไปได้ อาจจะมีเกณฑ์ต้องใช้ มีเกณฑ์ต้องแบ่งไปให้คนอื่น มีเกณฑ์ต้องสูญเสีย เพราะฉะนั้นวางแผนให้ดี ตัดสินใจให้เฉียบคม ที่สำคัญต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ นักวิชาการทางด้านนั้นๆ ต้องมี consult มีที่ปรึกษาที่ดี อย่าทำอะไรด้วยตัวเองเพียงอย่างเดียวนะครับ ดาวพฤหัสย้ายครั้งสำคัญในรอบ สิบสอง ปี จุดเปลี่ยนดวงชะตาชีวิตครั้งยิ่งใหญ่นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เทพเจ้าแห่งปัญญา ประธานแห่งดวงดาวฝ่ายสุภเคราะห์ฝ่ายดี ฝ่ายให้คุณต่อดวงชะตา จะโคจรย้ายออกจากการทับดวง ไปเป็นสุญญาพาหะนำหน้าดวงชะตาเข้าเรือนขุมทรัพย์เข้าเรือนการเงิน เรือนทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่ากระดุมพระ เป็นช่วงเวลาแห่งการกอบโกยความร่ำรวยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเองเป็นตามหลักการทางโหราศาสตร์นะนักโหราศาสตร์ทุกผู้ทุกนามรู้อยู่แล้วว่าดาวพฤหัสเป็นดาวดีดาวแห่งความสำเร็จ โคจรเข้าเรือนการเงิน ก็แปลว่า สิบสาม พฤษภาถึง สอง ตุลาคม ชาวพฤษภมีโอกาสหาเงินหาทอง มีโอกาสมีโชค มีลาภดีไม่ดี ดีแน่นอนครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภโอกาสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับช่วงแรกเนี่ยอย่างที่ผมบอก สิบสาม พฤษภาถึง สอง ตุลาช่วงที่สองจะมีช่วง ยี่สิบสาม ธันวาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงเดือนพฤษภาคม ประมาณ หนึ่ง ปีครับที่ดาวพฤหัสจะโคจรเดินหน้าถอยหลังเข้าออกเรือนการเงินนะตรงนี้เป็นโอกาสโอกาสที่ชาวพฤษภจะนั่งเฉยๆทำงานกินเงินเดือนไปเรื่อยๆทำธุรกิจเดิมๆปล่อยวางได้ก็ช่างไม่ได้ก็ช่าง Safety First ไม่ได้ครับเพราะโอกาสมาฟ้าเปิด Golden Time เวลาทองน้ำขึ้นต้องรีบตักไม่ว่าท่านจะเห็นโอกาสหรือไม่ก็ตามแต่ให้รู้ไว้ว่ามีโอกาสอยู่รอบกายท่านโอกาสในการหาเงินทุกรูปแบบ สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไปลองทำตาเป็นสับปะรดนะเป็น คนที่มีหูตารอบด้านรอบข้างครับเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ชาวพฤษภครับสิบสองปีมีครั้งเดียวถ้าท่านจะรวย ได้แบบเต็มที่เป็น millionaire เป็นมหาเศรษฐี ก็ช่วงเวลานี้นะครับปีหกแปดปีหกเก้าพฤษภานี้พฤษภาปีหกแปดถึงพฤษภาปีหกเก้าเนี่ยแหละคือช่วงเวลาช่วงโอกาสที่ดีที่สุดดาวพฤหัสเดิมเนี่ยของชาวพฤษภเนี่ยทับลัคนามามันเปิดโอกาสมาบางสิ่งบางอย่างแล้วแต่ว่าการที่ดาวพฤหัสเบียดกับดาวมฤตยูเดิมเนี่ยอาจจะยังไม่ให้คุณเต็มที่แต่ตอนนี้ดาวพฤหัสจะเป็นอิสระจากดาวมฤตยูจะโคจรนำหน้าดวงชะตานะครับและดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยลาภะคือโชคลาภเงินก้อนใหญ่เมื่อโคจรเข้ากระดุมพระที่แปลว่ารายรับรายจ่ายจึงส่งผลดีแต่ข้อควรระวังมีไหมมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเงินที่หามาได้โชคลาภที่มีช่องทางการเงินที่มีเนี่ยเมื่อได้มาแล้วต้องเก็บให้อยู่นะ ได้มาแล้วมันอาจจะละลายไปได้อาจจะมีเกณฑ์ต้องใช้มีเกณฑ์ต้องแบ่งไปให้คนอื่นมีเกณฑ์ต้องสูญเสียเพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีเมื่อวางแผนหาเงินได้แล้วต้องวางแผนในการใช้เงินเพราะนี่คือจุดอ่อนนะครับจุดเด่นคือถ้าวางแผนหาเงินดีๆจะรวยแต่จุดอ่อนคือ ถ้าวางแผนการใช้จ่ายไม่ดีมีโอกาสที่เงินจะรั่วมากเพราะดาวพฤหัสเดิมก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและเป็นดาวที่โคจรเข้ามาอยู่เรือนกระดุมพระตรงนี้เป็นปรเกษตรเป็นประประคือความไม่แน่นอนไม่มั่นคงนะมีโอกาสแปรผันเปลี่ยนแปลงได้ความเป็นประเนี่ยหมายความว่า อย่าทำอะไร ในการหาเงินเนี่ยนะในการทำงานอย่ายึดติดกับรูปแบบมากเกินไปให้มองนอกกรอบนะและอย่ายึดติดกับเรื่องเดิมๆให้สามารถแปรผันแปรเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่เหมาะสมแต่ข้อเสียนะครับข้อเสียก็คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยรายได้ที่เข้ามามันอาจจะไม่ได้แน่นอนมั่นคงหรือยั่งยืนยืนยาวไปตลอดนะครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผน เป็นระยะระยะนะและอย่าคิดว่าจะ จับเงินทางด้านนี้และจะจับไปยาวตลอดเลยต้องดูทิศทางทิศทางลมทิศทางน้ำทิศทางความเปลี่ยนแปลงด้วยว่าเฮ้ยธุรกิจนี้หมดเวลาหรือยังช่องทางการหาเงินนี้หมดเวลาหรือยังต้องแปลเปลี่ยนแปรผันให้รวดเร็วต้องคิดต้องทำให้เร็วตัดสินใจให้เฉียบคมที่สำคัญต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการทางด้านนั้นๆต้องมี consult มีที่ปรึกษาที่ดีอย่าทำอะไรด้วยตัวเองเพียงอย่างเดียวนะครับต้องมีที่ปรึกษามี consult ที่เชี่ยวชาญด้านนั้นจริงๆดูจากโปรไฟล์ดูจากประสบการณ์ของเขานะครับอีกประการหนึ่งข้อที่ควรระวังคือเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของความเจ็บป่วยเนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะความเจ็บป่วยความสูญเสียที่ทำให้เราต้องสูญเสียเงินทองไม่ว่าจากลูกหลานบุตรบริวารพ่อแม่ บริวารครอบครัว คนที่เราต้องดูแลรวมถึงตัวเราด้วยนะครับ รวมถึงการสูญเสียในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องของเสียหายอะไรสูญเสียออกไปที่ทำให้เราต้องสูญเสียข้าวของเงินทอง เพราะนั้นชาวพฤษภเนี่ยเก็บเงินเป็นทอง เก็บเงินเป็นอสังหาริมทรัพย์ เก็บเงินเป็นที่ดิน เก็บเงินเป็นข้าวของมีค่า ดีกว่าเก็บเงินเป็นเงินสดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าย้ำอีกทีนะ Golden Time ช่วงเวลาทองของชาวพฤษภมาแล้ว เรื่องการเงินการทองมาแล้วครับนะ แล้วก็ธุรกิจที่โดดเด่นมากคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับหุ้น การเงิน ค่าแลกเปลี่ยนเงิน ธุรกิจที่เกี่ยวกับหมอกับแพทย์กับเครื่องมือแพทย์ ธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษา นักวิชาการ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนา ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนชราคนแก่นะครับ ธุรกิจที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของครูอาจารย์นะ พวกนี้โดดเด่น โดดเด่นมากนะ การให้ความรู้คน การขายหนังสือ การทำเกี่ยวกับเรื่องความรู้เกี่ยวข้องกับเด็กๆนะครับ ตรงนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภในปี หกแปดหกเก้า เนี่ยเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับ รวมถึงธุรกิจที่บอกด้วยนะ เกี่ยวกับการเงิน ธุรกิจที่เกี่ยวกับการเงินดีมาก และสุดท้ายคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแดนไกล ต่างชาติ ต่างประเทศ ต่างภาษา รวมถึงแถมให้อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของความลี้ลับ ลึกลับมหัศจรรย์ ดวงชะตา เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องตำนาน เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องความลี้ลับ สายมู สายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมาะมากกับชาวลัคนาราศีพฤษภ และจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเกิดความร่ำรวยประสบความสำเร็จได้นั่นเองครับ เข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งใจฟังนะครับ ใน อี พี นี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับ ห้า เคล็ดลับทำบุญเพื่อเสริมดวง หนุนดวงชะตา หลังดาวพฤหัสย้าย สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านหลังจากนี้จะได้เฟื่องฟู จะได้เกิดสิ่งที่เป็นสุภวะมงคลอย่างเต็มที่ ส่วนสิ่งที่ เลวร้าย สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่คาดว่าที่คิดว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาของท่าน จะได้ผ่อนหนักเป็นเบา เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี มี ห้า ข้อครับที่ทุกท่านสามารถนำไปใช้และสามารถไปทำได้ด้วยตัวเอง ข้อแรก ขอให้ กัลยาณมิตรของผมทุกคนหลังดาวพฤหัสย้าย ซึ่งต้องตรงกับวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเท่านั้นนะครับ การทำให้ได้ผลทั้ง ห้า ข้อนี้ต้องทำในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีเป็นต้นไปเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งทุ่มสิบเก้านาทีในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมต้องทำ ห้า เรื่องนี้ครับ ข้อแรกครับ ไปเช่าพระพุทธรูปปางสมาธิ หน้าตัก เก้า นิ้ว เนื้อทองเหลืองหรือเนื้อเงินก็ได้นะครับ เนื้อทองเหลืองจะถูกกว่านะ หน้าตัก เก้า นิ้วขึ้นไป เพื่อถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ดาวพฤหัสจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนเป็นช่วงจังหวะเวลาการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง และทำไมต้องทำในช่วงทุ่มกว่า เพราะมันเป็นช่วงที่ดวงดาวทอแสง กลางวันเนี่ยสุริยเทพ คือพระอาทิตย์เปล่งประกาย ลบล้างรัศมีดวงดาวหมด เพราะฉะนั้นต้องช่วงกลางคืนเท่านั้นนะครับ ถวายพระพุทธรูปปางสมาธิแทนด้วยเทพพระพฤหัสเทวานะ ถวายบุญให้เทพพระพฤหัสเทวา อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีเทวดารักษาเรา ในวาระที่ดาวพฤหัสย้ายราศีเป็นการเปิดดวง ข้อที่สองนะครับ ถวายผ้าไตรจีวรนะ ข้อแรกเนี่ยถวายพระพุทธรูปปางสมาธิหน้าตักเก้านิ้ว เป็นพุทธบูชา ข้อที่สองถวายผ้าไตรจีวร แก่พระสงฆ์สิบเก้ารูป นิมนต์พระสงฆ์สิบเก้ารูป ถวายผ้าไตรจีวรนะครับ ร่วมกันทำหลายคนได้ หรือมาร่วมกับผมทำได้นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายผมจะบอกว่าผมทำที่ไหนเวลาอย่างไร เลิกอย่างไรมาร่วมกันได้ ข้อที่สามครับ ขอให้ทุกคนเตรียมสังฆทาน สิบเก้า ชุด เป็นสังฆทานจัดด้วยมือตนเองนะครับ คือสดใหม่ไม่ซื้อแบบสำเร็จรูปครั้งปีครั้งเดือน ถวายแด่พระสงฆ์เป็นสังฆบูชา สิบเก้า ชุด สิบเก้า เนี่ยคือกำลังของเทพพระพฤหัสเทวานะครับ ข้อที่สี่นะ ข้อที่สี่เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เรานิมนต์พระสงฆ์สิบเก้า รูปมาแล้วมาถวายพระพุทธรูป พระไตรจีวรสังฆทาน เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ตามข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม เพราะฉะนั้นข้อที่สี่เนี่ยเราต้องนิมนต์พระสงฆ์ทั้งสิบเก้ารูปเนี่ยเจริญพุทธมนต์ หรือพูดภาษาง่ายๆ คือสวดมนต์ บทธรรมจักร บทรัตนสูตร และบทอันเป็นมหามงคลบทอื่นๆ ตามแต่ที่ท่านจะเมตตาแต่บทธรรมจักรนะครับ กับบทรัตนสูตรเนี่ยต้องเอ่อให้ท่านเจริญพระพุทธมนต์เพื่อทำน้ำพระพุทธมนต์ปะพรมน้ำมนต์ล้างโทษทันล้างสิ่งไม่ดี เพิ่มพลังกายพลังใจเสริมดวงชะตาให้กับเราทุกคนทุกท่านนะครับ ข้อที่ห้าครับ หลังจากที่ได้ ถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานให้ท่านเจริญพระพุทธมนต์เรียบร้อยตามข้อที่สี่แล้ว ข้อที่ห้าคืออยากให้ทุกคนเนี่ยไปปล่อยปลา หนึ่งร้อยสิบเก้า ชีวิต เลข สิบเก้า เนี่ยคือเลขของกำลังพระพฤหัสเทวา จึงต้องลงด้วยเลข สิบเก้า ที่ต้องทำในวันที่ สิบสาม พฤษภา เป็นวันที่ดาวพฤหัสย้ายราศีเปลี่ยนราศีตามตำราโบราณทำให้ได้ผลต้องทำตรงวันเท่านั้น ซึ่งพฤหัสย้ายครั้งนี้ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือทั้ง ห้า ข้อ หลังจากทำแล้วถวายบุญกุศลให้คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาที่คอยปกปักรักษา อุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชี ให้คอยปกปักรักษาขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะหกดวงจิตหนึ่งแห่งข้าพเจ้าในปัจจุบันชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย อโหสิกรรมอธิษฐานจิตให้ดวงเปิดให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับที่ท่านทำได้เองง่ายๆ แต่หลายคนบอกว่าอาจารย์ โอ้โห มันเยอะ มันวุ่นวาย มันใช้เงินเยอะ พระสงฆ์นิมนต์ สิบเก้า รูปไหนจะถวายซองปัจจัย มาเจริญพุทธมนต์จะสถานที่เอ่ย ถวายดอกไม้เอ่ยนะ เพราะว่านิมนต์พระสงฆ์มาก็ต้องถวายดอกไม้ดาวเรืองด้วยนะ ลืมบอกอีกหนึ่งอย่าง ดอกไม้ดาวเรือง เป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง พวงมาลัยกรดอกไม้ดาวเรืองนะครับ เอาละ ถ้าทุกคนมองว่ามันยุ่งยากและอยากให้มีใครที่นำทุกท่าน ทำบุญในครั้งนี้อย่างถูกต้องตามโบราณประเพณีเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างเต็มที่และอยากจะร่วมมาเป็นมหากุศล มหากุศลคือการร่วมกันทำเยอะๆเป็นร้อยร้อยพันพันคนมันจะมีกำลังมากกว่าเราไปทำคนเดียว ก็เรียนเชิญทุกท่านทุกคนครับ ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราได้จัดพิธีการบวงสรวงรับดาวพฤหัสย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุน มีทั้งพิธีสงฆ์และพิธีบวงสรวงเริ่มจากพิธีสงฆ์ก่อน ผมจะนำทุกคนนะครับ รับการเจริญพระพุทธมนต์จากพระสงฆ์สิบเก้า รูปที่วัดทรัพย์สโมสร กรุงเทพมหานคร เขตหนองจอก นิมนต์พระสงฆ์สิบเก้า รูปเจริญพุทธมนต์บทที่ได้คัดมาแล้วนะ แล้วก็สวดนพเคราะห์เสริมดวงชะตา ระหว่างพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ผมจะขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชร หนึ่งร้อยแปด เส้นนะรวมกันเป็นเส้นหนาๆหนึ่งเส้นเนี่ย แต่จริงๆแล้วเป็นเส้นด้ายเล็กๆเนี่ยหนึ่งร้อยแปดเส้น กำลังพุทธคุณห้าสิบหก ธรรมคุณสามสิบแปด สังฆคุณสิบสี่ ตามตำราโบราณโยงลงที่ศีรษะทุกคน ติดยันเทพพระพฤหัสเทวา ติดยันเกาะเพชร เสริมดวงชะตาเปิดดวงชะตาขับไล่สิ่งอัปมงคลออกจากดวงชะตาทุกคน หลังจากพระสงฆ์เจริญมหาพระพุทธมนต์เสร็จ จะถวายพระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร สังฆทานและจะร่วมกันปล่อยปลาลอยเคราะห์ ผมจะนำทุกคนอธิษฐานจิตเปิดดวงชะตาเป็นการลอยเคราะห์เปิดดวง เสร็จพิธีสงฆ์จะมีการกรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลครั้งใหญ่ จากนั้นเราจะไม่จบเพียงเท่านี้ เราจะร่วมกันครับ เราจะร่วมกันบวงสรวง พระพฤหัสเทวาย้ายราศี อัญเชิญเทพพรหมเทวดาทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล ลงมารับทราบในวิถีที่เราตั้งใจบวงสรวงด้วยของอันเป็นมหามงคลที่ไม่ทำลายสรรพชีวิตไม่ผิดต่อเบญจศีลศีลทั้งห้าข้อทั้ง สิบเก้า อย่าง พร้อมทั้งบายสีหลักเก้าชั้น บายสีต่อบายสีเปิดโลกเปิดบารมี บายสีอันเป็นมหามงคลตามตำราโบราณอย่างยิ่งใหญ่ จะมีพิธีเบิกพระแม่ธรณี เปิดพระแม่ธรณี เปิดธรณีสาร มีพิธีการรำบวงสรวงนะครับมีพิธีการบวงสรวงอ่านองค์การ ระหว่างที่อ่านองค์การบวงสรวง รวมถึงสวดในการบวงสรวงครั้งนี้จะเป็นการเปิดดวงสะบัดเคราะห์รับโชค ทุกคนจะมีเทียน เทียนอาคม เทียนอักขระ เทพพระพฤหัสเทวาผูกด้วยดวงชะตาของท่านจากวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดจังหวัดเกิด เป็นจำเพาะส่วนตัวผูกที่เทียนดวงชะตา สายสิญจน์ผูกที่ศีรษะโยงด้วยสายสิญจน์เทพพระพฤหัส สายสิญจน์ยันเกาะเพชร เป็นการเปิดดวงชะตา ขอพร เปิดสิ่งที่ติดขัดให้ชีวิตของทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จ ในพิธีครั้งนี้เราจัดที่วัดทรัพย์สโมสร สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีจัดอย่างยิ่งใหญ่รับจำนวนจำกัดนะครับ ไม่มีวันปิดรับแต่ถ้าเต็มปิดรับทันทีนะครับ ใครอยากจะร่วมพิธีในครั้งนี้ซึ่งเป็นพิธีใหญ่นะครับ พระราหูย้าย พฤหัสย้าย เสาร์ย้าย ถือเป็นพิธีใหญ่มาก เรามาร่วมทำบุญร่วมกัน เรามาร่วมบวงสรวงขอพรเทพพระพฤหัสร่วมกัน เรามาปัง มาเฮง มาเจริญรุ่งเรือง มาสร้างคุณงามความดีไปพร้อมๆกันช่วงท้ายเราจะสวดมหาจักรพรรดิ เราจะสวดพระคาถาเงินล้าน ปรับภพภูมิดวงชะตา เปิดดวงเปิดทรัพย์ ขอทิพยสมบัติแห่งวังบาดาล ขอทิพยสมบัติแห่งเมืองสวรรคโลก เมืองพรหมโลก เพื่อเปิดความสำเร็จให้ทุกท่านทุกคน แล้วเรามาพบกันในงานพิธีนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที แต่เปิดให้คนเข้าร่วมงานเนี่ยตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ไม่มีการรับหน้างานนะครับ ใครอยากจะเข้าร่วมพิธีต้องจองทาง ไลน์แอดเท่านั้นนะครับ แล้วพบกันในงานพิธีครับ สวัสดีครับ